กี่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงาม ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ คลิปนี้เราจะมากินทุกอย่างที่เป็นแอเรียล หิวจังเลยอ่ะ ปลาหมึก ข้าทำผิดกฎ ขอโทษข้าจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่เป็นไร เรามี ไข่มุกวิเศษ ว้าว ทำให้เป็น mermaid ขนม แอเรียล ว้าว สาลาย ว้าวข้าขอแลกขากับหาง แลกขากับหางและ โอ้ นั่นไป แลกขากับหาง โอ้โอ้เอ้ยฮะ ฮะ ออกไข่ โอ้ หอยช็อกโกแลตกินได้ ไอศครีม ว้าวไอศครีม เย็น ริงคือ บุ๊บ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 ว้าวปลาน่ารัก ฮายฉันจะได้เป็นเงือก ว้าว ว้าว มิกซ์รวมกัน ว้าวสวยมากมีปลา มีปลา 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 Delicious โอ้โหโอ้โหว้าวได้ปลาแล้ว อ่ะอ่ะอืมอ่ะ อืมอืม Magic Mermaid ว้าว White choc โอ้ โอ้ วี ค่ะโอ้ โห อืม อืม ว้าว หรือว่าจะเป็นสร้อยอันนี้สร้อยนางเงือกกินได้ ใครจะได้เป็น น้อง mermaid tail ทำไมไม่ห่างอ่ะ วะ ไม่ลงไม่กลัวหอมาแล้ว อ้าว อ๋อ ไม่อยากแล้ว ต้องกินหัวแอเรียลนี่เอง คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย